สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังข่าวสารอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยค่ะ ประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนยื่นเรื่องเปลี่ยนโรงพยาบาล ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ดีเดย์เริ่ม หนึ่ง มกราคม หกสี่ นายทศพล กิจวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานแจ้งว่า สำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนสามารถแจ้งขอเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือสนใจจะเปลี่ยนสถานพยาบาลระหว่างปี ด้วยเหตุจำเป็นไม่ได้รับความสะดวกในการไปรับบริการทางการแพทย์ ณ สถานพยาบาลที่เลือกไว้ก่อนหน้านี้ เช่น ย้ายที่พักอาศัย ย้ายสถานที่ประจำทำงาน หากผู้ประกันตนมีความประสงค์จะเปลี่ยนสถานพยาบาล สามารถยื่นแบบเลือกสถานพยาบาลในการรับบริการทางการแพทย์ สปส เก้าขีดศูนย์สอง ได้ที่ สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัด สาขาทุกแห่งทั่วประเทศ หรือทำรายการผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect ได้ตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเลือกสถานพยาบาลในแต่ละครั้ง ขอแนะนำให้ผู้ประกันตน ควรเลือกด้วยตนเองโดยให้คำนึงถึงความสะดวก ความพึงพอใจและประโยชน์ในการขอรับบริการทางการแพทย์ และสถานพยาบาลที่เลือกจะต้องเป็นสถานพยาบาลในจังหวัด ที่ผู้ประกันตนทำงานอยู่ หรือพักอาศัยในเขตรอยต่อของจังหวัดดังกล่าว ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถนำบัตรประชาชนไปติดต่อขอรับบริการทางการแพทย์ได้ณสถานพยาบาลที่ตนเองเลือกไว้ ดังนั้นเพื่อความสะดวกจึงขอแนะนำให้ลูกจ้างผู้ประกันตน พกบัตรประจำตัวประชาชนแสดงเมื่อไปรับบริการที่สถานพยาบาล กรณีคนต่างด้าวที่เป็นผู้ประกันตนต้องแสดงบัตรประจำตัว ซึ่งไม่มีสัญชาติไทยหรือบัตรประกันสังคม และหนังสือเดินทาง พาสปอร์ต ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ และเครื่องสมาร์ทคีออสของกระทรวงมหาดไทย เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กล่าวต่อไปว่า สำหรับผู้ประกันตนที่ไม่ประสงค์เปลี่ยนสถานพยาบาล สามารถใช้สิทธิรับบริการทางการแพทย์จากสถานพยาบาลตามสิทธิเดิมได้ จนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน กรณีสิ้นสภาพจากความเป็นผู้ประกันตนสามารถใช้สิทธิต่อไปได้อีก หก เดือน นับแต่วันที่สิ้นสภาพ หากผู้ประกันตนมีข้อสงสัยโปรดติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัด สาขาทุกสาขา หรือที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนี่ก็เป็นข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ สวัสดีค่ะ